สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ ครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ อยู่โรงงานปุ๋ยครับมินี่ครับ มีโรงงานปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ ของ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับอัดเม็ด ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับมาชมนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบนะวัตถุดิบบ่แม่นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นี่คือ อันที่เฮ็ดแล้วแล้วเรียกว่าผลิตภัณฑ์อันนี้คือวัตถุดิบ นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นมูลไก่ไข่ นะครับขี้ไก่ล้วนนะครับ อ่า ที่เห็นสีเขียวๆนั่นคือ วัสดุปรับปรุงดินนะครับอ่าดินนะครับหรือว่าดินปลูกต้นไม้นะครับดินปลูกต้นไม้ของ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยอ่านี่จะเป็น ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเป็นหกล้อนะครับ อีกมื้อหนึ่งบรรยากาศ ครึมๆฝนนิดหน่อย นะครับ อ่า คนงานกำลังขึ้นจัดส่งนะครับ จัดส่งขี้ ไก่อัดเม็ดนะครับมาชมกัน หนึ่งรถหกล้อนะครับสิบตัน หนึ่งรถหกล้อนะครับสิบ บรรทุกได้สิบตันนะครับของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย อ่าสนจิตสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับสอบถามกันเข้ามาครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นะครับบริการจัดส่งฮอดไร่ฮอดสวน ฮอดหม้องอ่าจัดลงเรียงให้เรียบร้อยนะครับ อ่ากระสอบใหญ่ๆกระสอบงามๆนะครับขี้ไก่แท้ๆอ่าขี้ไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ่มี อ่าดินเจือปนนะครับเป็นขี้ไก่จาก อ่าฟาร์มโดยตรงนะครับเอามาผ่านการหมัก นะครับ หมัก ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมาอัดนะครับ อายุการหมักเนื้อขี้ไก่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเดือนนะครับ ห้าถึงหกเดือนแล้วก็ค่อยอ่านำมาอัดเม็ดนะครับ จั่งใดจั่งใดก็ ฝากไว้นะครับ อ่าน้องใหม่ นะครับขี้ไก่อัดเม็ด ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ สำหรับที่ตั้งก็ ร้านสำนักงานนะครับที่จัดจำหน่ายครับอยู่มหาสารคามนะครับอำเภอกันทรวิชัย นะครับตำบลนาสีนวล อ่าร้านโกดังใหญ่ๆสีดำๆนะครับ สีเทาๆนะครับร้านกว้างๆติดถนนเส้นหลักนะครับอยากซื้ออยากใช้อยากได้โทรมานะครับที่เบอร์โทรนะครับ อยู่ข้างหกล้อนี่ก็ได้ครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หกนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทร อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้าติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสอบถามกันเข้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นะครับ กับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับบรรจุกระสอบแห้งๆ ครับ